ตำบลท่าน้ำ เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอปะนาเระ คำว่าท่าน้ำ คือแต่เดิมจะมีลำน้ำสำหรับสัญจรของคนสมัยก่อน ที่ต้องอาศัยแม่น้ำในการเดินทาง เพราะติดกับทะเลทางทิศใต้ของตำบล มีท่าสำหรับส่งเสบียงอาหาร และผู้คนไปมา ชาวบ้านแถวนั้นจึงเรียกตำบลนี้ว่า ตำบลท่าน้ำ ลักษณะภูมิประเทศ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม มีภูเขาด้านทิศตะวันออกและทิศใต้ มีทั้งหมด ห้า หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ในเขตตำบลท่าน้ำประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกรรม ทำนา ทำสวนยางพารา สวนมะพร้าว ค้าขาย เลี้ยงสัตว์ ปลูกพืชและรับจ้างทั่วไป ตำบลท่าน้ำตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอปะนาเระ ห่างจากตัวอำเภอระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัด โดยทางทิศเหนือติดต่อกับตำบลคอกกระบือ อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี ทิศใต้และทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลแป้น อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี และทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลควน อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี แบ่งเขตการปกครองออกเป็น ห้า หมู่บ้าน โดยประชากรหมู่ที่ หนึ่ง ถึงหมู่ที่ สี่ นับถือศาสนาอิสลาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นหมู่ที่ ห้า นับถือศาสนาพุทธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การดำเนินงานตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านความมั่นคงทางด้านอาหาร มีแหล่งอาหารที่เพียงพอ โดยจะเห็นได้จากชาวบ้านในพื้นที่มีการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ และเลี้ยงสัตว์ไว้บริโภคในครัวเรือน เป็นการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ภายในครัวเรือน ส่วนที่เหลือก็มีการแบ่งปันกันภายในชุมชน ด้านความมั่นคงในชีวิต มีอาชีพและมีรายได้ที่มั่นคง โดยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป นอกจากนี้ได้ปลูกพืชผักที่ปลอดสารพิษทานเอง และมีการเก็บออมเป็นประจำ ในส่วนของความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ตำบลท่าน้ำ ตกเกณฑ์จปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบ ครัวเรือน และจัดให้มีการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติอย่างสม่ำเสมอ ด้านความสามัคคีปรองดอง ชาวตำบลท่าน้ำ จัดให้มีกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ เป็นประจำทุกปี ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย ตำบลท่าน้ำส่งเสริมวิถีระบอบประชาธิปไตย โดยการร่วมกันตัดสินใจและแก้ไขปัญหาและพัฒนาตำบล โดยการจัดทำแผนพัฒนาตำบล การร่วมประชุมสภาสันติสุขประจำทุกๆเดือน การร่วมเวทีรับรองข้อมูลจปฐ และการเข้าร่วมประชาคมต่างๆ รวมถึงชาวบ้านทุกคนให้ความร่วมมือในการออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ด้านการปลอดอบายมุขยาเสพติด มีกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมการป้องกัน ลด ละ เลิก ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ และมีกิจกรรมขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินของบ้านข่า เพื่อระดมทุนในการสนับสนุนกิจกรรมป้องกันยาเสพติด จากการนำข้อมูลจปฐ และ กชช สองค มาวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ ได้ทราบถึงปัญหาต่างๆ รวมถึงจุดแข็งจุดอ่อนของตำบลท่าน้ำ ส่งผลให้เกิดการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน และแผนพัฒนาตำบลท่าน้ำขึ้น เกิดการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนโดยชุมชน เช่น กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน กิจกรรมปลูกต้นไม้สองข้างทาง มิติด้านความมั่งคั่ง สร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม โดยการร่วมกันวิเคราะห์และหาแนวทางแก้ปัญหาต่างๆ ให้ตรงจุด ติดตามสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง โดยอาศัยแหล่งทุนต่างๆ ภายในชุมชน เช่น กองทุนแก้ไขปัญหาความยากจน และกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โดยกลุ่มออมทรัพย์ที่มีการขับเคลื่อนและดำเนินงานอย่างเข้มแข็งมาโดยตลอด ได้แก่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านข่าหมู่ที่ห้า โดยได้ส่งเสริมให้มีกลุ่มการผลิต กลุ่มแปรรูป กลุ่มการตลาด สร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นภายในชุมชน มิติด้านความยั่งยืน ชาวบ้านตำบลท่าน้ำดำรงชีวิตโดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ปลูกพืช ผักสวนครัว และเลี้ยงสัตว์ เป็นอาหารภายในครัวเรือน ตามสภาพพื้นที่ของแต่ละครัวเรือนที่พอจะทำได้ และมีศูนย์เรียนรู้ของชุมชนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของประชาชน ร่วมกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติภายในชุมชน ให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป